สวัสดีค่ะ หนูชื่อรุ้งชนัญญาพงษ์นาคนะคะ เป็นดาราจากช่อง7สีค่ะ ผลงานที่เคยผ่านมานะคะ ก็มีละครเรื่องนางร้าย นางทิพย์ หงส์เหนือมังกร แล้วก็คุณหนูเรือนเล็กค่ะ ผลงานด้านหนังนะคะ ล่าสุดก็เป็นหนังเรื่องไวเป้นักเลงขาสั้นค่ะ
รุ้ง มึงไปไหนมา
ค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารุ้งเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไขมันส่วนเกินบริเวณหน้าท้องนะคะ ซึ่งมันไม่กระชับ วันนี้เนี่ยรุ้งเลยอยากจะมาลองโปรแกรม Fit Firm Burn Fat นะคะ ที่ a m e d Clinic ค่ะ คือว่ารุ้งเนี่ยเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ รูปร่างเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานของรุ้งเลยนะคะ ก็เลยจะต้องรักษารูปร่างของรุ้งให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ นี่เลยค่ะ รุ้งก็เลยอยากจะหาตัวช่วยจนมาเจอโปรแกรม Fit Firm Burn Fat หน้าท้องนะคะ ของ a m e d Clinic ที่นำเอานวัตกรรม Body Balancing เข้ามาช่วยในการสลายไขมัน จากนั้นก็นวดต่อด้วยเครื่อง iShape ทั้งหมด 3 หัวค่ะ แต่ละหัวใช้เวลา 10 นาที เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสลายไขมันบริเวณหน้าท้องให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะรุ้งก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่งจะออกมาจากห้องทำเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะความรู้สึกก็คือมันจะตึงๆค่ะ คือมันจะมี 3 เครื่องใช่ไหมคะแล้วคือแบบมันจะมีทั้งนวดคลึงแล้วก็แบบดูดไขมันอย่างเงี้ยค่ะรุ้งว่ามันตอบโจทย์นะคะ เมื่อกี้ตอนออกมาแล้วก็ลองวัดลดไปเซนกว่าเลยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ รุ้งเชื่อมั่นใน a m e d Clinic ค่ะ ที่สามารถเนรมิตความสวยให้รุ้งได้ทุกอย่างเลยค่ะ